สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์วีไอพีนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับ วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ เก้ากับสอง สามกับหก เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า เด้อ หลุดเอาเนาะ หรือไม่งั้นก็จับตามที่เราวางไว้นี่แหละ หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกเก้า จับคู่ก็เก้าสองกับสามหก เก้าสามกับสองหก หนึ่งเก้าสาม ห้าเก้าสาม สามเก้าสาม เจ็ดเก้าสาม สองหกศูนย์ สองหกสี่ สองหกแปด จับคู่เอานะคะ ไม่งั้นก็หกเก้าสาม เก้าสองหก สามหกสอง สองหกศูนย์นะคะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์สามกับหก ห้ากับแปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามหก สามแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก ถ้าห้าก็ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก ห้าแปด หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกห้า หกแปด หกเก้า นะ ศูนย์แปดหก ห้าแปดหนึ่ง สามห้าหนึ่ง แปดห้าหก นะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อนี่ สามกับหกมาเหมือนกันต่างกันเก้ากับสอง ห้ากับแปดเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางเนาะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ คลิปทุกคลิปทุกแนวทางนี่มันมีเข้ามีหลุดเด้อ อย่าว่าให้กันเด้อ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ เป็นทุกอาจารย์แหละนะ สวัสดีค่ะ